หนึ่งไม่มีปัญหาแต่ตั้งแต่แถวที่สองลงไปสังเกตไหมว่ามันชิดกันเกิน
ท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับนายอำเภอสูงเนินนะครับ ก็อยากให้ท่านนายอำเภอชวนนะครับ ประชาชนชาวสูงเนินมาชม
ชิดไหมครับ
งานบวงสรวงย่าโม แล้วก็สถานีที่รักครับ
รู้สึกชิดไหม
ครับต้องสวัสดีพี่น้องชาวสูงเนินที่เคารพทุกท่านนะครับ
ลองลองขยับ
ปีนี้เราทุกวันที่เก้าเมษายนของทุกปีนะครับก็เป็น
วิทยากรผู้ชายช่วยหน่อยครับ ลองขยับตั้งแต่แถวสองขยับลงนิดนึง
กิจกรรมรำบวงสรวงคุณย่าโมประจำองค์อำเภอสูงเนินของเรา
วิทยาขออนุญาตกางแขนปลายนิ้วชนกันเลยครับ
นะครับของเราปีนี้มีสองงานด้วยกันนะครับ ก็คืองานกราบย่าโมและก็รักสถานีที่สูงเนินนะครับ วันที่เก้าวันที่สิบ วันที่เก้าเนี่ยช่วงเช้าจะมีพิธีบวงสรวง
กางสองแขนตึงปลายนิ้วชนกันครับ
ตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องเราที่รักคุณย่าโมนะครับ มาทำพิธีบวงสรวงเป็นสิริมงคลด้วยกันตอนเช้านะครับ และตอนเย็นจะเป็นพิธีรำบวงสรวงของสตรีชาวอำเภอสูงเนิน และก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสูงเนินนะครับจำนวน
แถวไหนได้แล้ว
สี่ร้อย ท่านนะครับ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินของเรานะครับ หลังจากนั้นช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
กางแขนปลายนิ้วชนกันครับพอเมื่อกี้ดูมันมัน
นะครับ นางรำทั้งหมด
อัดมากเลย
นะครับที่หน้าอำเภอก็จะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณสถานีรถไฟ เพื่อไปรำเซิ้งผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ซึ่งเป็นผ้าประจำถิ่นของอำเภอสูงเนินของเรานะครับ ที่บริเวณสถานีรถไฟ แล้วก็มีกิจกรรมถนน street food street art street entertain นะครับ street food นี่เรารวมอาหารของดีของอร่อยของใช้ของอำเภอสูงเนินของเรามาที่สถานีรถไฟทั้งหมดนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าร้านนะครับ street อ่า street art นะครับ ลูกหลานชาวอำเภอสูงเนินของเรามีศิลปะมีวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่
ขออนุญาตนะครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์เราก็จะมาโชว์กันในงาน
เนื่องจากตั้งแต่แถวสองแถวแถวสองลงไป
นะครับ แล้วก็ street entertain เรามีละครเวทีนะครับ
ทีนี้ ฟุก
ปีนี้เรามีนักแสดงกิตติมศักดิ์หลายท่านที่มาร่วมงานนะครับ
บอม แถวนี้ยกมือขึ้นครับ
แล้วก็ปีนี้เรา
แถวที่หนึ่งและแถวสุดท้ายครับแถวที่สิบหก
เพื่อเป็น ที่ระลึกให้กับ
เอ็มขออนุญาต
พี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ทางคณะผู้จัดก็
ถอยหลังลงไปเป็นหลักให้หน่อย
ได้มีหนังกลางแปลงเรื่องแผลเก่า ซึ่งพระเอกสรพงษ์ชาตรีเป็นผู้เป็นเป็นนักแสดงนำแล้วก็ได้รับความยอมรับโด่งดังจากเรื่องแผลเก่านะครับ ก็จะมาฉายให้กับพี่น้องเราดูวันที่เก้าวันที่สิบ นอกจากนั้นวันที่สิบเนี่ยจะเป็นวันไฮไลท์อีกวันหนึ่งก็คือเราได้รับเกียรติจากคุณนายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ จะมาแต่งผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ เดินแฟชั่นร่วมกับคุณนายท่านนายอำเภอนะครับ ร่วมกับพ่อค้าคหบดีชาวอำเภอสูงเนินของเรา
แถวที่เหลือขยับตามเลยครับ
นะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์
เพราะตอนนี้เรา
ผ้าเงี้ยงนางดำของเรานอกจากเราใส่
ลำขึ้นมาข้างหน้าจะไปถึงหน้าย่าโมแล้วครับตอนนี้
ในชีวิตประจำวันของชาวบ้านเราแล้ว เรายังนำผ้าเงี้ยงนางดำมาเป็นแฟชั่นนะครับ ใส่ในทุกโอกาสในทุกงานได้นะครับ พวกเราก็จะเห็นแฟชั่นใหม่ๆ ที่นำผ้าเงี้ยงนางดำมาตัดมาทอนะครับ แล้วก็มาประดิษฐ์เป็นเสื้อผ้าให้กับ
ที่หนึ่งแถวที่หนึ่งถอยเหยียบเส้นเลยครับเอ็มขออนุญาตเนาะถอยเหยียบเส้นเลย
นางแบบ นายแบบทั้งหลาย นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับวันที่เก้าวันที่สิบ นะครับ มาเที่ยวงานกราบย่าโมรักสถานีที่สูงเนินนะครับ ของพวกเราชาวสูงเนินครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผมท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจครับนายอำเภอสูงเนินครับ
ขอบคุณครับ